ปรบมือรัวๆ นางเอกดังวิก3พระรามสี่ฉลอง IG ล้านฟอล เรียกได้ว่าเป็นนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่อีกรายที่ประสบความสำเร็จและแจ้งเกิดแบบเต็มตัวสำหรับญดานริลญา ที่ล่าสุดใน IG มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ โดยพบว่าเธอมียอด follow ทะลุ 1 ล้านฟอลแล้ว โดยเหล่าแฟนคลับของเธอแห่มาแสดงความยินดี และโพสต์แชร์กันว่า พี่ยะ IG ล้านฟอลแล้ว #ญดานริลญา #ขวัญฤทัย สำหรับญดานริลญา เป็นที่รู้จักจากผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องร่างทรง จากนั้นก็เซ็นสัญญาเล่นละครให้กับทางช่อง 3 โดยเธอนั้นผ่านผลงานการแสดงกับทางช่อง 3 มาแล้ว 2 เรื่องคือ กรงดอกสร้อย และขวัญฤทัย รวมทั้งซีรีส์ Netflix เรื่องสืบสันดาน ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณญดาด้วยค่ะ สวยเก่งครบเรื่องจริงๆ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ